ซีลโรตารี่รั่วรีบๆเปลี่ยนด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรแตกข้างในนะจ๊ะ ครับเปลี่ยนซีลโรตารี่ ซีลหัวเกียร์ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสาม ดี ถ่ายอย่างนู้นให้หน่อย ถ่ายเป็น ก็ใส่ซีลเสร็จแล้วก็ เติมน้ำมันนะครับ มันย้อนแสงแล้วมันมืด โอ้ นี่ก็ ซีลรั่วจนน้ำเข้านะครับ มันก็มีแต่น้ำ ต่อไปก็เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันตัวนี้ก็ ใช้เบอร์ร้อยสี่สิบนะครับของคูโบต้านะครับใช้ อ่า ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรนะครับไม่ถึงหนึ่งลิตรนะครับในกระปุก กระปุกนี้ ไม่ถึงหนึ่งลิตร พอ ประมาณนี้ วุฒินี่ประมาณนี้ ก่อนถึงเลขสองนิดนึง ให้น้องฝึกงานเติม ใส่การวัดวัดดู นี่ครับ เสมอข้างบนพอดี ครับส่วนโซ่ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ